ผมอยากจะให้ท่านเห็นข่าวนี้ก่อนครับ ที่ต้องให้ดูไม่ใช่ว่าเรายกมันโมเม กรุงเทพธุรกิจวันที่สี่วันนี้นะครับ อัดรัฐบาลอัดงบ หนึ่งจุดหก ล้านล้านสู้โควิดครม.เคาะพระราชกำหนดสามฉบับอังคารนี้ วันอังคารนี้จะมีการกู้เงินที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยกู้รอบเดียวครับ การกู้เงินต้องออกเป็นกฎหมายครับ เร่งด่วนที่สุดออกเป็นพระราชกำหนดท่านคงทราบนะครับพระราชกำหนดนี่ฝ่ายบริหารออกเลยตอนนี้สภาปิดกฎหมายออกไม่ได้รัฐบาลใช้พระราชกำหนดกู้เลยครับ หนึ่งจุดหก ล้านล้าน ถ้าท่านอ่านข่าวท่านจะมึนนะ เพราะว่ามันมีข่าวมาเยอะมากตกลงจะกู้หนึ่งล้านล้าน จะกู้สองแสนล้านจะกู้สามแสนล้านหกแสนล้านไม่รู้อะไรแต่อันนี้ยืนยันจากสื่อ หนังสือพิมพ์สรุปล่าสุดวันที่สี่ ไอ้เจ้ากวง แถลงข่าวจะกู้ หนึ่งจุดหก ล้านล้าน ออกเป็นกฎหมายครับ นี่ยังไม่ต้องพูดถึงว่ามึงกู้จากใครนะใครก็จะให้มึงกู้นะ เออ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมึงจะไปหรือเปล่า ที่ผมบอกกับท่านแล้วว่าถ้าไปมึงก็กระอักเลือดนะ เพราะ ไอ เอ็ม เอฟ เขาจะไม่ให้คุณกู้แล้วคุณจะเอาเงินไปซื้ออาวุธไปตั้งงบประมาณซื้ออาวุธงบกลางบ้าๆบอๆที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยเขามาควบคุมหมดนะครับ ไอ้ หนึ่งจุดหก ล้านล้านนี่ประเด็นสำคัญคืออะไร งบประมาณวันนี้งบประมาณเหลือเวลาอีกใช้อยู่อีก ห้าหก เดือนเนี่ยนะครับงบประมาณปีหกสามเนี่ยจะจบเดือนกันยาเนี่ยครับ ตั้งไว้ สามจุดสอง ล้านล้าน กู้ หนึ่งจุดหก ล้านล้านก็คือกู้ครึ่งหนึ่งของงบประมาณปีนี้ เพิ่มนะฮะ ไอ้งบประมาณที่มีอยู่ สามจุดสอง ล้านล้าน บวกกับอีก หนึ่งจุดหก ล้านล้านกลายเป็นบัตเจ็ตกลายเป็นงบประมาณ บวกกัน สามจุดสอง บวกกัน หนึ่งจุดหก ก็เป็น สี่ เกือบ ห้า ล้านล้านครับ สี่จุดแปด ล้านล้านเศษเศษก็เกือบ ห้า ล้านล้าน ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าขี้แตกแน่งานนี้ เศรษฐกิจไทยรับไม่ไหว กลไกของระบบรับไม่ไหว ระบบการเงินการคลังรับไม่ไหวหรอกครับ แต่ทำไมต้องกู้ต้องครึ่งหนึ่ง ไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนข้าราชการแล้วซึ่งนายประยุทธ์รู้ว่าไอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่ที่สุด ถ้าไม่มีเงินเดือนให้ข้าราชการนี่มึงเจ๊งเดี๋ยวนี้เลยครับ ไม่มีเงินให้ประชาชนกิน ห้าพัน บาทจะได้หรือเปล่านี่ยังไม่รู้จะเจ๊งไหมแต่ถ้าไม่มีเงินเดือนให้ให้ข้าราชการนี่ไปเลยครับ เลยต้องรีบออกพระราชกำหนด กู้เงิน หนึ่งจุดหก ล้านล้าน เห็นชัดนะนะ ผมพูดกับท่านไปเมื่อวันพฤหัสแล้วว่าวันนี้มันเก็บภาษีไม่ได้มันเจ๊งหมดทั้งระบบแล้ว แล้วมันเจ๊งหนักกว่าสิงคโปร์เจ๊งหนักกว่าประเทศอื่นๆเพราะมันเจ๊งมาแล้วสิบปี การเงินการคลังไทย เจ๊งมาแล้วสิบปีผลจากการรัฐประหาร ตั้งแต่ปล้นประชาชนตั้งแต่ปีสองห้าสี่เก้าผมถึงเอาเรื่องของท่านทักษิณมาเล่าให้ท่านฟังตอนต้นรายการไง แล้ว เศรษฐกิจก็บอบช้ำการเมืองก็บั่นทอนบอบช้ำพี่น้องก็แตกแยกกันผมถึงบอกว่าวันนี้ท่านนายประยุทธ์มันไม่พูดถึงอดีตไม่ได้ครับวันที่มันยึดอำนาจมันสัญญาว่ามันจะมาสร้างความปรองดอง แต่วันนี้ พี่น้องคนไทยอย่างนายสุนัยก็กลับไม่ได้ใครก็กลับไม่ได้เกิดปัญหาวุ่นวายแล้วมันไม่ยอมที่จะจัดการปรองดอง ก็แตกแตกกันก็ ขอโทษนะฮะ ก็ต้องมาตั้งสถานีอย่างเงี้ยครับชี้แจงกับประชาชนให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วประเทศเวลามันล่มเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อสุนัยเขาบอกล่วงหน้าไว้แล้ว เศรษฐกิจพังอ๋อทักษิณก็พูดไว้เมื่อต้นปีแล้วว่าปีนี้จะเจอวิกฤตใหญ่นะ มันจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้ววันนี้ถามว่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนี่รู้ไหม เกินรู้ครับ ข่าวกรุงเทพธุรกิจนี้ รายละเอียดครม.นัดพิเศษเห็นชอบมาตรการสู้โควิดสมคิดใช้งบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี คาดวงเงินประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านล้านดูแลประชาชนธุรกิจสถาบันการเงินชงออกสามพระราชกำหนดเข้าครม.สัปดาห์หน้า เข้าไปเถอะครับเข้าได้ เห็นไหม เรื่องนี้ ทางออกมันดีกว่านี้มีครับ คุณหญิงสุดารัตน์เขาเสนอทางออกบอกว่า ออกการแปลงบก่อนยักย้ายงบก่อนเอางบทหารตัดงบที่ยังไม่จำเป็นที่จะซื้ออาวุธไม่รู้จะรบกับใครเนี่ย ไม่รู้จะเอาปืนเอารถถังมารบกับโควิดไอ้เชื้อโรคได้ยังไงเนี่ยเลิกก่อน แปลงบพวกนี้มาจุนเจือ กลไกข้างในก่อน เขาไม่ได้ค้านการกู้ หนึ่งจุดหก ล้านล้านนะเพราะยังไงต้องกู้ครับ ไม่ว่ารัฐบาลไหนเข้ามาต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้แต่เขามีขั้นตอนต่างกันคือ เอาเงินพวกนี้ มาใช้จ่ายก่อนงบกลางเนี่ยกลับเอากลับมาอย่าไปยักกันสิ งบทหาร แต่อายุธไม่ยอมเอางบทหารไม่ยอมตัดงบทหารไม่ยอมแปลงบทหารไม่ยอมเอางบกลางมาเจือจานไม่ยอม เพราะว่า ผลประโยชน์ของมันอยู่ตรงนั้น เขาบอกถ้าทำอย่างนี้เอามาเจือจานก่อนเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะต้องเจอภาระหนักแน่ๆไม่ว่าใครอยู่เป็นรัฐบาลในเวลานั้นประเทศนี้ต้องอยู่เนี่ย ประยุทธ์ไม่อยู่เกิดรัฐบาลใหม่ไม่ว่าเราจะเป็นรัฐบาลใคร มันจะต้องหลังจากพ้นวิกฤตโควิดซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่ ขณะนี้บางคนบอกหกเดือนบางคนบอกปีหนึ่งบางคนบอกสองปีบางคนบอกปีครึ่งไม่รู้ครับ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ย วิกฤตเศรษฐกิจหนักที่สุดครับ ตรงนั้นเขาบอกต้องกู้ หนึ่งจุดหก ล้านล้านก็ต้องกู้แต่กู้เพื่อจะมาเยียวยาวิกฤตเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นแน่ๆที่เห็นแล้ว แต่ประยุทธ์บอกกูเอาตอนนี้ก่อนเพราะอะไรนี่คือเหตุผลว่า เอามาแก้ปัญหาไม่มีเงินจ่าย เงินเดือนราชการครับ เงินเดือนราชการนี้เก็บแวตมาที่ผมพูดกับท่านแล้วเมื่อวันพฤหัส เก็บแวตเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเก็บภาษีหักหน้าที่จ่ายเก็บ ภาษีซื้อมาขายไปเก็บภาษีบริการเขาบวกแวตบวกหักหน้าที่จ่ายเก็บจากเงินเดือน มันเก็บไม่ได้ เมื่อเก็บไม่ได้เงินหมุนก็ไม่มี แล้วคนก็ถึงตั้งคำถามว่าแล้วไอ้งบกลางเล่าว่ายังไงเนี่ยไอ้งบกลางเนี่ยว่ายังไง ผมก็บอกไปแล้วว่าตายไปก็พูดไม่ไล่นี่นะ ดังนั้นปัญหาวันนี้เนี่ย หลักฐานมันชัดว่าไม่มีเงินจ่ายข้าราชการแล้วครับ และนายประยุทธ์รู้ว่า จะเป็นอันตรายมากเลยรีบจะกู้เงินอันนี้ก่อน จะกู้เงินออกพระราชกำหนดเลย แล้วก็มีข่าวอีกบอกว่า มันทำไม่ได้เร็วหรอกครับไอ้ตัวเนี้ย ดังนั้น จะต้องรีบจัดการไอ้เงินที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยอย่าลืมว่าไอ้งบ สามจุดสอง ล้านล้านเนี่ยที่ทำไว้เนี่ยงบประมาณปีห้าปีหกสามที่ใช้อยู่ขณะเนี้ย มันก็กู้อยู่แล้วนะมันขาดดุลอยู่แล้วนะ รู้สึกว่าจะกู้ประมาณห้าแสนล้านอยู่แล้วในงบเนี่ย นี่ถ้ากู้อีก หนึ่งจุดหก นี่เท่ากับกู้อีกสองล้านล้านนะครับ เข้าใจนะฮะ เขาเตรียมกู้ไว้แล้วอีกห้าแสนล้านเพื่อมาโปะงบขาดดุล เป็นเงินเดือน เป็นค่าใช้จ่ายนี่แสดงว่าไอ้ที่มึงเอามาโปะนี่ก็ไม่พอใช้แล้วครับ ไม่พอจ่ายเงินเดือนแล้ว ก็จะเป็นจะต้อง โยกงบครับ ประชาชาติวันที่สามสิบมีนานายสมคิดก็รู้เหมือนเรารู้นี่แหละแต่เพื่อนเพื่อนจะรู้หรือเปล่าไม่ทราบนายสมคิดบอกเตรียมชงพระราชบัญญัติโอนงบพระราชกำหนด กู้เงินแสนล้านมีเหตุผลเร็วที่สุด คือจะโอนงบครับ แต่ปรากฏว่าไอ้รัฐธรรมนูญของนายมีชัยนี่มันบอกโอนไม่ได้ครับ ถ้าจะโอนต้องออกเป็นพระราชบัญญัติออกพระราชกำหนดไม่ได้ ต่างกันนะครับ ถ้าจะโอนงบที่มีอยู่ในบัญชีเนี่ย อันนี้ต้องออกเป็นพระราชบัญญัติ แต่ถ้าคุณจะออกกู้ต่างหากเลยนั่นออกเป็นพระราชกำหนด ท่านเห็นแล้วนะครับว่าในบัญชีเดิมนี่ต้องโอนก่อนโดยหลักการ ไม่อย่างนั้นเพราะว่าไอ้กู้ หนึ่งจุดหก ล้านล้านนั้นยังไม่รู้ใครเขาจะให้ ไอ้ออกมึงออกไปเถอะกฎหมายพระราชบัญญัตินะมึงจะไปขายพันธบัตรใครมึงจะไปกู้กับใคร ไอ้กู้ก้อนใหญ่ๆอย่างนี้มันไม่ใช่พูดกันแล้วก็มาได้เลยนะครับไม่ใช่ เอาไอ้ที่มึงมีอยู่เนี่ยอยู่ในงบกระทรวงกลาโหมอยู่ในงบกระทรวงศึกษา อยู่ในงบ กระทรวงพาณิชย์วันนี้ พวกรัฐมนตรีกุมขมับแล้วครับ ผลประโยชน์เสียแล้ว เพราะไอ้ยุทธบอกว่าจะโอน สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกกระทรวง ยกเว้นกระทรวงกลาโหม จะเอาเงินส่วนนี้มาใช้ทางนี้ก่อน แล้วก็ตัดโครงการต่างๆทิ้ง ดังนั้นการพัฒนาประเทศภายใต้เหตุการณ์ขณะนี้ไม่มีครับ ปีนี้ทั้งปีไม่มีการพัฒนาใดๆบ่อน้ำถนนหนทางเรื่องราว น้ำประปาที่เป็นโครงการลงไปตามกระทรวงต่างๆปิดหมดเพราะถูกตัด สิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏตัดก็ยังตัดไม่ได้ออกเป็นพระราชกำหนดไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องทำเป็นพระราชบัญญัติเป็นยังไงครับรัฐธรรมนูญมึงดีเหลือเกินนะไอ้ไอ้มีชัย ผมถึงบอกว่าวันนี้ต้องลากไอ้มีชัยมากอดนะ ใครที่รู้ว่าตัวเอง ติดเชื้อไวรัส แล้วเนี่ยนะครับอย่าไปฆ่าตัวตาย อย่าไปเสียอกเสียใจช่วยบ้านเมืองครับไปหาหมอรักษาแล้วก็หาโอกาสเจอไอ้มีชัยเมื่อไหร่ก็ไหว้แล้วไปกอดมันครับ เจอประยุทธ์เมื่อไหร่ไปกอดมัน ทหารเกณฑ์ทั้งหลายที่เจ็บปวดที่สุดถูกโกงถูกเจ้านายโกงหักเบี้ยเบี้ยเลี้ยงอะไรต่างๆรู้ว่าติดโควิดไปกอดผู้บังคับบัญชากอดพลเอกอภิรัชต์เลยครับ แปลวิแปลโควิดเป็นโอกาสซะ ไอ้สามปทรราช เจ้าหน้าที่ในกระทรวง ต่างๆเจ้าหน้าที่ในสำนักนายกถ้ารู้ว่าติดโควิดหาโอกาสไปกอดมันนะ เออรักมากเคารพมาก มันต้องเอาอย่างนี้ครับ นี่พูดกันให้สะใจหน่อย แต่ถ้าทำได้ก็ดีเหมือนกันนะ อาจจะแก้ปัญหาง่ายขึ้นไอ้สามปทรราชนี่ติดเชื้อโรคแล้วก็ตายอาไปเลย อาจจะง่ายขึ้น ไม่อย่างนั้นจะต้องมาถึงวิกฤตต่อไป ท่านเห็นแล้วนะครับว่า วันนี้จะเอาเงินออกมา จากงบเดิมที่ตั้งไว้แล้วเนี่ย สามจุดสอง ล้านล้านเนี่ยเป็นงบประมาณปีหกสามแปลหักดึงมาจากทุกกระทรวง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเคยทำแล้วครับ ตอนที่มีรัชกาลที่สิบขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยก็มีวิธีการทำอย่างนี้ ออกเป็นพระราชบัญญัติแล้วดึงเงินจากทุกกระทรวงมาเอามาทำอะไรไม่รู้นะ ปรากฏว่าหลักฐานวันนี้ที่ผมบอกว่าเงินไม่มีแล้วไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนแล้ว นี่ครับงบกลางก็หมดหน้าตักแล้วชงคณะรัฐมนตรีเคาะพระราชบัญญัติโอนงบหวังสู้วิกฤตนี่ครับข้อมูลจริงๆ คือยังไงซะหยิบหยิบเบี้ยใกล้มือก่อน ไอ้เบี้ยใกล้มือก็หยิบไม่ได้ครับ เพราะว่าหัก มันจะต้องเอามาจากกระทรวงต่างๆต้องออกเป็นพระ พระราชบัญญัติ รัฐธรรมนูญนี้ไม่ให้ออกพระราชกำหนด ท่านเห็นแล้วนะครับ ตรงนี้เองครับที่ผมกำลังจะบอกกับท่านว่า สัญญาณอันตรายเกิดขึ้นแล้ว นะครับสัญญาณอันตรายเกิดขึ้นแล้ว